ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็มาพบกับรายการ Joker TV กันอีกแล้วนะครับ ก็ วันนี้ก็มาอยู่กับหน้าเดสก์ท็อปของผมเองนะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็จะมาสอนวิธีการ จูนต่างๆนะ จูนเครื่อง จูนเทอร์โบ จูนปรับยางล้อล้นอะไรก็ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนจูนกันนะครับผม ก็โปรแกรม เครื่องที่ผมจะใช้จูนก็คือมี RB26 นะครับ ตัวแรกผมจะใช้เป็นตัวอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นยังไงอ่ะ มันจะเป็นแบบ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ จะเป็นของโปรแกรมปรับล้อโดยตรงเลยนะครับ แบบว่าจะเซตค่าต่างๆให้หมดเลยนะ ก็ <coughs> นี่ครับ โปรแกรมนี้ อ๋อ เดี๋ยวลืมเปิดเกมนะครับ มันให้เปิดเกมก่อน โอเค รอสักครู่ นี่ไม่เกี่ยวนะครับ นี่ ก็นี่นะครับ เป็นโปรแกรมนี้นะครับ Deck Tweak Diesel Thailand นะครับผม ก็จำไม่ได้เหมือนกันครับว่า เอามาจากไหนนะ เพราะว่าผมก็โหลดมาอีกทีหนึ่ง ครับผม ก็รอสักครู่นะ เดี๋ยวผมลองตั้งค่านี้ให้ดูครับ ส่วนหลักๆเลยวันนี้ก็จะมาสอนจูนเครื่อง RB26 นะครับ ก็กดเข้าเกม Single Player ไปเลย รอสักครู่ นี่ มันก็จะจูนมาให้ตามปกติเลยนะครับ แบบว่าไม่ใช่ปกติสิ มันก็จะจูนมาให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับผม ก็ถ้าสมมติว่าเราเอาโปรแกรมออกนะครับ กดปิดไป ปิดนี้ไป แล้วก็กดเข้ามาดูใหม่ อ้าว มันเหมือนเดิม อ๋อ ไม่เป็นไรครับ ก็เอาเข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับผม ส่วนโปรแกรมนี้ถ้าใครอยากได้ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์โหลดไว้ข้างล่างนะครับ ใน description เลย ก็นี่นะครับ เปิดเครื่อง RB26 ขึ้นมาครับผม แล้วก็ตารางจูนครับ คุณอยากได้ความแรงแบบไหนก็ มาปรับเปลี่ยนแปลงได้นะครับผม ผมไม่หวงนะครับ ว่า แบบนี้นะ ผมเป็นคนจูนนะ ไม่หวงนะครับผม เอาไปปรับเปลี่ยนแปลงได้ ครับ ก็นี่ รถคันนี้ก็เป็นรถที่ผม สั่งทำนะครับผม by Top Garage นะครับผม ก็ ตอนแรกมานี่จะเป็นไม่ใช่แบบนี้เลยนะครับ มันจะเป็น D-Max ไฟก็ไม่ใช่แบบนี้นะครับ ไฟก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งและไม่มีสปอยเลอร์หลังนะ เป็น D-Max เดิมๆธรรมดาเลยครับ แล้วผมบ้าครับ ไปชอบ circuit นะครับผมก็เลยไปแบบนี้เลย ก็ผลที่ได้ออกมาก็แบบนี้แหละครับ โอเค โม้จังนะผมนะ โอเคเมื่อตารางพร้อมแล้วโอเคครับ ก็อย่างแรกที่สำคัญที่สุดก็คือนี่ครับปรับล้อ ผมว่ามันต้องเป็นที่ผมไปไอ้นี่เมื่อกี้แน่ๆเลยครับ สักครู่สักครู่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็188ปรับเป็น88ครับ ถ้าเป็นรถกระบะถ้าสมมติว่าซุ้มล้อมันไม่ตรงนะครับผมก็จะปรับขึ้นหรือปรับลงก็ได้นะอันนี้มันตรงแล้วครับผมก็เลยปรับไว้88นะ แล้วก็อย่างแรกครับผมมา ดูในส่วนของ power นี้แล้วแต่คุณนะครับแต่ผมจะปรับเป็น1นะ แล้วก็ IDLE นี่ก็ปรับเป็น 1.8 Engine CC นะครับผมก็เปลี่ยนเป็น 1,500 ตรงนี้ CC ก็จะเป็น 3,000 อันนี้ก็ไม่รู้นะครับช่างมันปรับเป็นที่เดิม Cylinder Max อันนี้ผมก็จะปรับเป็นเท่าเดิมนะครับผม1กับ4เหมือนเดิมนะส่วน Engine Time นี่ก็คือเวลาจะให้ยังไงอ่ะ หมายถึงว่ามันจะเป็นเครื่อง V นะครับ V พวก V8 V อะไรนะครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมส่วน Turbo นี่ก็ On Off นี่ก็คือเปิดหรือปิด Turbo นะครับ ก็ Turbo เดี๋ยวก็จะมาทดลองให้ดูนะครับว่ามันจะปิดหรือเปิด Turbo ได้จริงหรือเปล่านะครับ ก็มาที่ Turbo Pressure นะครับผม Pressure ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับ นี่ผมก็จะเปลี่ยนเป็น 1.8 1.8 โอ้ยแหลกนิดนึงนะครับผมความกาก แล้วก็มาที่ Turbo Speed นะครับ Turbo Speed ก็จะปรับเป็น 1.4 เหมือนเดิม แล้วก็ Gear Type Box นี่ก็คือพวกเกียร์นั่นแหละครับ จะเปลี่ยนเป็น1 1เหมือนเดิมลบทำไมวะ gear min นี่ก็คือรอบของเกียร์นะก็จะเป็น2ปรับลดลงมา gear max นี่ก็คือ ยังไงอ่ะ หมายถึงรอบเครื่องนะครับผม หรือเปล่านะนี่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมรอบเครื่องน่าจะเป็นอันนี้ไม่ก็อะไรสักอย่างนะครับผมลืม แต่ว่าอันคร่าวๆที่มันสำคัญนะบางอันไหนที่แบบว่า เนี่ยแบบจูนออกมาแล้วมันไม่ดีคุณก็ไม่ต้องจูนตามผมก็ได้ครับปรับเปลี่ยนของตัวเองไปเลยครับ ทีนี้ไม่ต้องมายุ่งกับมันนะครับมันเป็นเรื่องของล้อนะครับหรือจะไม่สวย L ส่วน wheel base front นี่ก็คือล้อล้นนะครับผมอันนี้จะเป็นล้อหน้านะ หรือจะไม่สวย L ส่วน wheel base front นี่ก็คือล้อล้นนะครับผมอันนี้จะเป็นล้อหน้านะ ปรับเป็น32นี่เป็นปรับเป็น36นี่คือมาตรฐานของผมนะครับรถของผมนะมาตรฐานรถของผมนะแต่ว่าถ้าเป็นรถคนอื่นนี่ก็แล้วแต่คุณนะครับผม โอเค แล้วก็นี่ก็จะเป็นริมก็ขนาดของล้อผมก็จะปรับตามเดิมตามนี้เลยครับนี่ประมาณนี้ ประมาณนี้เลยนะครับ ส่วน fuel tank นี่ก็คือน้ำมันในถังนะครับผม ผมก็จะปรับเป็น 68 จุดลิตรนะครับ ใบนี้น่าจะเป็นน้ำหนัก น่าจะเป็นน้ำหนักครับผม Position Engine นี่ก็คืออะไรสักอย่างนะ Position Mat นี่อะไรสักอย่าง Car Type 1นะครับ โอเค ผมจะใช้เป็น inline นะครับผม หรือถ้าคนอื่นจะปรับเป็นอะไรก็แล้วแต่คุณนะครับ inline แบบนี้นะ เดี๋ยวผมลองวิ่งสนามยาวๆหน่อยนะ สนามแบ็คนี่แหละ โอเค ก็วิ่งลงประมาณ 10.48 นะครับผม ความช่างมัน ก็จะวิ่งลงประมาณนี้นะครับผม แต่ว่าผมคิดว่ามันไม่ดีครับ มันเสียงเครื่องมันไม่เร้าใจโดนใจเรานะครับผม ก็นี่ก็ power นะ ผมปรับเป็นเหมือนเท่าเดิมแล้วกันนะ มันไม่เท่าเดิมหรอกครับ เพราะว่าจำเลขเก่ามันไม่ได้ โอเค ก็ลองมาดู โอเคนะครับ เดี๋ยวลองใช้ engine type เป็น flat นะครับผม แล้วก็กด off turbo ไป 4x4 เหมือนเดิม โอ้โห เสียง นี่คือไม่มีเทอร์โบนะครับ นะครับ โอ้โห มันไม่เร้าใจขาซิ่งนะครับผม เปิดเทอร์โบดีกว่าครับ flat on แล้วก็ 4x4 เหมือนเดิม โอเค กดไปเลย โอ้โห เสียงโบ โอเค มาสนามแบ็กวูดดีกว่าครับ โอเค ไปกันเลย รอสักครู่ครับผม ส่วนแบบว่าใครยังไม่กดติดตามนะครับผมก็ไป search ใน YouTube หรือไหนๆก็ได้นะครับ search ใน Google ก็ได้ครับ เดี๋ยวก็เจอครับผม นะ รอสักครู่ครับ รอสักครู่ ก็เป็น search คำว่า อะไรวะ J Joker Sing นะครับผม พิมพ์แค่นี้นะครับ ก็เจอเป็นคลิปของผมขึ้นมาแล้วนี่ เพียบเลย นี่กดอันแรกไปนะครับ ก็จะเป็นนี่ จะเป็นของ เป็น channel ของผมเองนะครับ ก็ 745 คน 745 คนแล้วตอนนี้ผู้ติดตามกว่า playlist ก็ผมก็มีเป็น playlist มาให้นะครับ ก็จะเป็นพวกเกมต่างๆนะ ก็จะมีอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ นี่ก็ไม่เกี่ยวครับผม อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์คลิปมาด้วยนะครับ ครับผมก็กลับมาที่ เกม โอเคมาแล้ว ก็ไปลองกันเลย โอเค ช่างมัน ไฟแดงไฟเขียวช่างมันครับ โอ้ย ตุกจริงๆ โอ้ย ดิฟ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  โอ้ย ชน มุมมองนี้ขับไม่ถนัดครับผม โอ้ อินเตอร์มาแต่ไหนล่ะ เดี๋ยว ผมเล่นมาตั้งนาน ผมเพิ่งเห็นอินเตอร์รถตัวเองนะครับเนี่ย สุดๆไปเลย โอ้ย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  เป็นเสียงนี่หว่าครับ นี่เสียงนี้ผมภูมิใจที่สุดแล้ว เป็นเสียงที่ผมทำเองจูนเองไงนะครับ เดี๋ยว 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 ผมได้มาจาก ในเกมนี่แหละครับ บางคนนะครับไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนเสียงยังไงนะ จูนเสียงยังไงนี่ กดชิป A ขึ้นมานะครับ ก็จะ ตารางให้จูนอยู่ โอเค เริ่มเลย เฮ้ย หามุมกล้องไม่ได้ พุ่งไปแล้วครับผม ไปที่150 160นะครับ ถ้าทางตรงยาวๆก็ประมาณนี้ครับ เกียร์5ก็ปาไป204นะครับผม โอ้โห ตัดเป็นลูกคอเลยครับ 18 ชั้น เดี๋ยว แรงเกินแล้วเฮ้ย ตะเลิดเลยเฮ้ย โอเค ไม่เป็นไร ก็นี่นะครับ แต่เป็น อันนี้ก็มีส่วนสำคัญนะครับผม ที่จะทำให้รถแรงนะ จะเป็นพวก setup นะ ส่วนถ้าใครอยากได้ นี่เดี๋ยวผมจะลอง setup แต่ละตัวให้ดูเลย อันนี้ก็คือ 4x4 นะครับ 4x4 นี่จะเป็นอะไร จะเป็นแบบ ผมเอารถของ ยังไง รถ drag นะ ใช้เป็นรถกับรถ drag เฮ้ยเฮ้ยทำไมดีวะ โอเค ถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็ ทักกันมาได้นะครับผม ใน Facebook นะ นี่ เดี๋ยว ลืมไป เดี๋ยวผมจะมาสอนเปลี่ยนล้อนะ นี่ ใช้เป็นตัวนี้ เข้ามาที่โฟลเดอร์ XRG Rim Manager ครับผม แล้วก็นี่ โปรแกรมอยู่ตรงนี้ เปลี่ยนไปเลย กดไป เข้า Shift P อีกทีหนึ่ง กด Shift P เข้าอีกทีหนึ่งก็จะได้ล้อมาใหม่แล้วนะครับ โอเค ก็ล้อได้ประมาณนี้นะ ส่วนอาริ นี่ ลองกันเลย ส่วน burn ยางนะ ใครสงสัยว่า burn ยางยังไงนะครับผม เดี๋ยว แป๊บนึงนะครับ ตั้งค่าอะไรแป๊บนึง โอเค ไม่รู้ว่าผมเอาอันที่มัน burn ได้หรือเปล่านะครับ เอา burn ไม่ได้นี่ ส่วนถ้าจะทำให้มัน burn ได้นะครับ ผมต้องมาที่เบรกครับ แล้วก็ ABS off ไปเลยนะครับ ลองดูครับผม ลองดู ครับ เอา burn ไม่ได้นี่ โอ้โห อะไรวะ เสีย self เลย โอเค มาลองวิ่งอันนี้ดูครับ แรงจริงๆ นี่ก็จะเป็นส่วนเครื่องของ RB26 นะครับผม เดี๋ยวผมลองอันนี้ดีกว่า เดี๋ยวลองวิ่งของไอ้เจ้าอีกตัวนะครับ ที่ผมบอกคุณผู้ชมไปเมื่อก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ก็มาที่ตรงนี้ โอเค อย่างธรรมดาแล้วล้น ชิปพีเข้าไป แล้วก็ผมจะใช้เป็น เลสนะครับ เล่นตลอด เสียงก็อยู่ประมาณนี้นะครับผม สังเกตได้ว่าเสียงจะเปลี่ยนไปนะครับ มันแล้วแต่คนชอบเลยนะครับผมว่า อยากได้เสียงยังไง อยากได้เสียงแรงๆ เครื่องแรงๆ ก็ตามที่ผมจูนมาก่อนหน้านี้ได้เลยครับ โอเคครับ งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้แล้วครับผม ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม นะ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ ถ้าอยากจะ เดี๋ยว นี่เห็นไหมครับ DDS มันไม่เหมือนกันนะครับผม ก็จะมาสอน แก้ DDS นี่ แค่ DDS เปลี่ยนป้ายทะเบียนนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่ามันต้องมี DDS นะครับผม DDS นี่ก็คืออะไร มันจะมาตอนที่เราไปสั่งทำรถนะครับ ก็จะสั่งเขาว่า เนี่ยตรงกระจกเนี่ยให้มันเป็น DDS นะครับพี่ นี่ตรงคับสแควร์เนี่ย เดี๋ยวรอก่อน ตรงกระจกนี่เป็นให้เป็น DDS นะครับพี่จะได้แก้ไขได้นะ บอกเขาบอกคนที่ทำรถนะครับผม โอเคครับ งั้นคลิปนี้ก็ขอไว้แค่นี้เลยครับ See you again next day ครับผม สวัสดีครับ ครับผม
สำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตาม Joker TV นะครับผมก็สามารถมาติดตามได้ที่ตรงนี้กดไปเลย และกดรูปกระดิ่งอีกครั้งเพื่อรับการแจ้งเตือนทั้งหมดของช่อง Joker TV ทำให้คุณนะครับผมกดบันทึกได้เลยขอบคุณมากครับ